นั่นอะไร นั่นอะไร เอ๊ะ นั่นอะไร อยากรู้ก็ไปดูกันเลยสิ ตามผมมาครับ ว้าว มันคืออะไรกันเนี่ย ผมก็ได้แต่ยืนมองจ้องสักประเดี๋ยวนึง และหลังจากนั้น จะชักช้าอยู่เลยเล่าไปดูใกล้ๆกันดีกว่า มันก็คือน้ำตกจำลองจากทางวัดตะโกที่จัดเตรียมมาให้นักท่องเที่ยว
เอา
ได้เที่ยวชมธรรมชาติ
เป็นไง ว่า
น้ำตกแห่งนี้มีชื่อว่าน้ำตกเงินไหลมาครับผม
ไฟ สวยโมโหว่า
นี่ ก็สวยงามตามธรรมชาตินะครับ
หยุดยัง เดี๋ยวมาว่ามา